ยังครับ
อ๋อยังอยู่ในชั้นตำรวจหมดเลยใช่ไหมพี่
ยัง ชั้นตำรวจหมดเลยครับ
แล้วเขาเรียกเราไปสอบกี่ครั้งแล้ว
เรียกไปสอบตอนแรกผมไปเองไปหาร้อยเวรเองเลยไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเองเลยว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ครับ ความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มาช่วงหลังก็มีตำรวจตำรวจเขาก็ให้เรา หาผู้กำกับ จริงๆผมไม่อยากไป
ไม่ไม่เขาเรียกเราไปสอบถามข้อเท็จจริงแล้วยัง
อืมวันนั้นวันที่สิบ วันที่ยี่สิบเจ็ด มัน ใช่ไหมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดล่าสุดมีหมายเรียกมีหมายหมายหมายเรียกหมายเรียกหมาย
เอาเอาไม่เป็นไรคือเขาเรียกเราไปแล้วใช่ไหม
มีแต่หมายเรียก
เรียกหมายเรียกหาผม
แล้ว
ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ใช่ให้ไปทราบข้อกล่าวหา
แล้วให้เขาเขาให้เราชี้แจงหรือยัง
ผม
เขาสอบเราไปยัง
ไม่ได้สอบผมปฏิเสธหมดเลยผมว่าไปให้การชั้นศาลครับ
อ๋อ
เขาจะสอบเขาให้สิทธิ์เราไงว่าจะจะจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้
แล้วไอ้สิ่งไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่เอ่อไทม์ไลน์ต่างๆพวกเนี้ยเราเคยได้ให้ตำรวจไปไหม
ผม ไม่เคยครับนี่ผมหามาเองนะตัวเนี้ย
อ่า
ผมได้มาเอง
นี่เราไปรวบรวมมาเพื่อจะสู้คดี
ใช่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 ครับผมหามาเองตัวนี้ผมหามาเอง
ครับ
ครับตัวนี้ผมหามาเอง
อ่า
ก็ประมาณเชิญขู่ให้เรารับอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ แล้วประมาณว่าเออให้เราไป ลงไปไก่เกลี่ยอะไรเงี้ย ความบริสุทธิ์ใจเราเขาจะไก่เกลี่ยตรงไหนเราไม่ได้ผิดเรา
เขามีการมีการมีการเปิดทางให้เราไปไกล่เกลี่ยด้วยใช่ไหม
ไปแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหมแล้วเขาเรียกเท่าไหร่
ไปแล้วไปคุย เขาไม่เรียกเป็นเป็นเป็นมันมันมันไม่ตรงๆเนาะบางทีมันก็การพูดกันเนี่ยมัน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 มีมันมีหมดนะครับ
เขาเขาเสนอใช่ไหมว่าจะช่วยเหลือเท่าไหร่
อ่าว่าว่าให้เราให้เราไปเยียวยากับผู้ญาติผู้เสียชีวิตซะ
เออให้ให้เราเยียวยาแต่เขาไม่ระบุตัวเลข
เออใช่เขาไม่ได้ระบุตัวเลขเออ เออเขาไม่ได้ระบุตัวเลขแต่ว่าเออเยียวยากับผู้เสียหายเขาซะในเมื่อเด็กมันก็ตายไปแล้วอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดผมว่าไปเยียวยาผมอ่ะยังไงเยียวยามันยังไงอ่ะ
อืม
เราไม่ได้ผิดอ่ะ
เราไม่ได้ทำ
ใช่เยียวยายังไง
แล้วกับครอบครัวของผู้ผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเรารู้จักเขาไหม
ผมรู้จักกับแม่เขาครับพ่อเขาก็รู้จักแต่เด็กพวกนี้ผมไม่รู้จักเลยรู้จักแต่ชื่อ ชื่อรู้จักอยู่แต่หน้าตาเราไม่รู้จัก ครับ เพราะผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยสามสิบปีแล้ว
อ๋อ
เด็กพวกนี้ยังแบบบอกมั้ง ครับน่าจะแบบบอก ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่องเก้าเข้าเรียว
ที่ไอ้ตามวันเวลาที่